บทนำ ชาวบอสกา มหาเศรษฐีคนดังของเมืองไทย เขาเป็นหนุ่มใหญ่ที่ถึงแม้อายุจะล่วงเลย 47 ปีแล้ว หากแต่รูปร่างหน้าตานั้นราวกับเพิ่งผ่านวัย 30 มาไม่นาน ชายผู้นี้หล่อเหลาราวกับเทพบุตรกรีก เป็นลูกครึ่งอิตาลีไทย ร่ำรวยมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ หากแต่ชาวก็เก่งกาจด้านธุรกิจไม่น้อย เขาขยายอาณาจักรของบอสกาไปทั่วโลก เป็นคนเก่งที่บ้างานที่สุดตั้งแต่เกิดมา นอกจากบ้างานแล้ว ชาวยังบ้ากาม ขึ้นชื่อเป็นหนุ่มเจ้าชู้ประตูดิน สร้างฮาเร็มในบ้านของตัวเอง อย่างไม่สนคำวิจารณ์ของใคร และนั่นนำพาซึ่งความบาดหมางระหว่างบิดาและลูกสาว คิม บอสกา เด็กสาวอายุ 17 ปี หากว่าชาวหล่อเหลาราวกับเทพบุตรกรีก บุตรสาวของเขาเองก็ไม่ต่างจากเทพเจ้าฝ่ายหญิง รูปร่างสูงสง่า เครื่องหน้าคมคราม โดดเด่นแบบคนผิวขาว ตาสีฟ้าทอประกายระยิบระยับแวววาว ทว่านิสัยนั้นสวนทางกับหน้าตาและรูปกายนัก คิมเป็นเด็กเกเร ก้าวร้าว และไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหม เพราะคิมบอสกาเกลียดพ่อเข้ากระดูกดำ เธอตั้งตัวเป็นศัตรูกับผู้ชายที่ชื่อว่าชาว ความเจ้าชู้ของพ่อทำให้แม่ของคิมต้องระเห็จออกจากบ้าน และสุดท้ายแม่ของเธอก็ถูกฆาตกรรมตายในคืนเดียวกัน คิมจำได้ไม่มีวันลืม บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ สงบร่มรื่นและน่าอยู่ รถตู้ขับเข้ามาจอดลงที่หน้ามุขของบ้าน คนขับรีบเปิดประตูให้เจ้านาย ซึ่งเป็นเด็กสาววัย 17 ปี หน้าตาไม่สนใจโลก เธอก้าวลงมาจากรถ แต่งกายด้วยกางเกงยีนขาสั้น เสื้อเอวลอยสีสด รองเท้าแตะแบรนด์ดัง ดวงตาที่แสนงดงาม ถูกบดบังไว้ด้วยแว่นตากันแดด ปากคาบอมยิ้ม หูของเธอยังสวมที่ฟังเพลง เด็กสาวสูงโย่ง ปลายตามองคนที่มายืนต้อนรับ ผิวขาวของเธอสะท้อนแสงแดดทอประกายงดงามราวกับไข่มุก ใบหน้าชวนมอง พาให้คนงานต้องเผลอมองนานเกินพอดี คิมเกิดอาการหน้าบึ้ง เมื่อเธอกลายเป็นรูปปั้น ให้พวกเขาชื่นชมไปซะแล้ว มายืนขวางทางทำไม หลีกไป ขอโทษครับคุณหนู คุณหนูบ้านแกสิ ฉัน17แล้ว อย่ามาเรียกคุณหนู พ่อบ้านได้แต่ก้มหัวขออภัย เขาภรรยาและลูกสาวอีก2คนเป็นลูกจ้างของตระกูลบอสการับหน้าที่ดูแลบ้านพักตากอากาศหลังนี้ พวกเขาอยู่ที่นี่มาได้20ปีแล้ว นี่คือครั้งแรกที่เจ้านายแวะมาพัก นึกว่าชาตินี้จะไม่มีโอกาสได้รับใช้เจ้านายซะแล้ว กระผมโชติส่วนนี้ลำดวนเป็นภรรยาผมครับ เขาผายมือไปยังภรรยาก่อนจะแนะนำต่อ ส่วนนี่ลูกสาวคนโตชื่อข้าวหอม แล้วก็ทับทิมลูกสาวคนเล็กครับ คิมถอดแว่นตากันแดดของตัวเองออก ดวงตาสดใสจ้องไปยังร่างเล็กของผู้ที่ได้ชื่อว่าข้าวหอม เกิดความสนใจขึ้นมาอย่างประหลาด ความเจ้าเล่ห์มาพร้อมกับรอยยิ้มอย่างไม่อาจปิดบัง เทอมนี้มีอะไรน่าสนุกซะแล้ว ครั้นแล้วจึงเปลี่ยนจากอารมณ์พลานมาอยู่ในอารมณ์ปกติ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ฉันมาเปลี่ยนบรรยากาศช่วงพักร้อนที่นี่ พอดีไล่คนดูแลส่วนตัวออกเมื่อเช้า ดังนั้นฉันต้องการคนดูแลส่วนตัว 24 ชั่วโมง เสียงของคิมนั้นดังฟังชัด มองทุกคนที่ก้มหน้าอยู่ เธอมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้ฉัน ค่ะ ดิฉันเหรอคะ ข้าวหอมเกิดอาการตกใจเมื่ออีกฝ่ายชี้มาที่ตัวเอง ใช่ เธอนั่นแหละ ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ หน้าที่ของเธอก็คือดูแลฉัน และปรนนิบัติฉันทุกอย่าง รวมถึง เจ้านายคนเล็กของบ้านไม่ได้พูดอะไรต่อ คิมเว้นประโยคนั้นเอาไว้ในใจของตัวเอง ก่อนจะเดินผ่านทุกคนเข้าไปยังบ้าน รอยยิ้มร้ายผุดขึ้นมาตรงมุมปาก ก็ถ้าบิดาเกลียดที่คิมรักผู้หญิงด้วยกัน ทะเลาะกันจนบ้านแตกที่คิมคบหาผู้หญิงเป็นแฟน ไล่เธอออกมาสงบสติอารมณ์ที่บ้านนอก เพียงเพราะจะกันเธอให้ห่างจากเรื่องผู้หญิง งั้นคิมคนนี้ก็จะย้อนรอยพ่อโดยการหาเมียเป็นคนภูธรมันซะเลย คอยดูสิว่าตาแก่ชาวจะทำหน้ายังไง เมื่อได้รู้ว่าตัวเองมีลูกสะใภ้เป็นแม่บ้าน คิดมาถึงตรงนี้ หัวใจของคิมก็มีความสุข จนต้องฮัมเพลงอย่างคนอารมณ์ดี ใช่ เธอนั่นแหละ ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ หน้าที่ของเธอคือดูแลฉัน และปรนนิบัติฉันทุกอย่าง รวมถึง เรื่องบนเตียงด้วยนะข้าวหอม